สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ น้อยจะโชว์ฝีมือทำหัวปลาแซลมอนนะคะ ต้มซีอิ๊วนะคะ อันนี้น้อยเขาใส่น้ำไปเท่าไหร่คะ ห้าร้อย
ห้าร้อยมิลลิลิตร
มิลลิลิตรเนาะ อันนี้ต้มให้ให้น้ำเดือดรอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมให้น้อยแนะนำนะคะ ว่าน้อยใส่อะไรบ้างเป็นสูตรของเขานะ
เริ่มแรกนะคะก็คือมีหัวปลาเนาะหัวปลาแซลมอน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซาลารี่
เซอรี่หั่นนะคะล้างสะอาดแล้วหั่นต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่น กระเทียม
กระเทียมจีนเนาะ
ขิง
ขิงแก่นะคะ
เอ่อหัวไชเท้า
หัวไชเท้านี่คุณภาพดีมากเลยของโครงการหลวงนะคะ แล้วก็เบบี้แครอท
เบบี้แครอทนะคะ
ทีนี้เครื่องปรุงน้อยใส่อะไรบ้าง
อาจจะมีน้ำตาลทรายแดงนะ
ใส่เท่าไหร่คะ
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสกันค่ะ
อ่า
ไม่มี
ค่อยๆชิมเนาะ ไม่มีสูตรตายตัวเนาะ
ยังไม่มีสูตรนะ แล้วก็นี้มีซอสเทริยากิ
มี เอ่อ แล้วมี
มีคิโคแมน
แล้วตัวนี้ที่ผู้ใช้ประจำนะคะ จะเป็น dark soya sauce ที่เขาใช้ปรุงบากุเตนะคะ นี่ของสิงคโปร์นะคะ จะลองดูได้ค่ะ จะไม่จะไม่เหม็นขิวเหม็นเขียวเหมือน เหมือนไอตัวซีอิ๊วดำทั่วไปเนาะ
นี่เอาไว้แต่งสีนิดหน่อย
แต่งสีเนาะ แค่เนี้ย
เนาะ
อ่า
โอเค ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวดูในขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เริ่มแรกค่ะ ใส่อะไรลงไปก่อนคะ
ซอสเทริยากิ จริงๆไม่ต้องตวงก็ได้นะ
เออ เอาช้อนมาก็ได้ เดี๋ยวเอาทัพพี
มีทัพพีไหมโอเค ใส่ลงไปเลยเนาะ
อืม ประมาณสักสองทัพพีก่อนเนาะ
ลองดูก่อนนะคะ
เออ ไม่ต้องมากหรอก เพราะว่าคุณพ่อไม่ชอบหวานนะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเปล่านะคะ จากนั้นก็ใส่ตัวคิโคแมนนะคะ ตัวนี้เป็น premium soy sauce เนาะ เดี๋ยวเอาให้ดูหน่อย เอาฉลากให้ดู ลงมาอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ เป็นคิโคแมนนะคะ premium soy sauce ใส่ไปสักหนึ่งทัพพี สัก
สอง
สองทัพพีเหรอคะ โอเค สองทัพพี แล้วก็แต่งสีด้วยตัวเนี่ยค่ะ ตัวที่ปู้บอกเป็น dark soya sauce
อันนี้ใส่ไปนิดเดียวนะคะเพราะว่าเขาให้สีเยอะมาก
นิดเดียว ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วกันเนาะ
นิดนิดนิดไม่ถึง
หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชา โอเค
นิดนิดพอ ไม่ชอบสีดำมาก
มิริน เดี๋ยวมีมิรินใส่มิรินด้วย
เออ มิรินมาใส่ด้วย เออ เมื่อกี้ลืมมิรินไปได้ไง
เออ อ่ะหยิบเอา ใส่มิรินไปเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะคะใส่มิรินไปนิดหน่อยนะคะตัวนี้เขาจะให้กลิ่น
ใส่ไปสัก กะกะว่าสักสองช้อนโต๊ะไหมใส่ช้อนนี่ก็ได้ สักสองช้อนโต๊ะไหมหรือหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอ
อืม อ่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ
โอเค
โอเคจากนั้น
เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึง
ไว้เดี๋ยวกลับมาดูนะคะ มองเห็นไหมลูก
อ่าเมื่อกี้น้อยลืมใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ลองใส่ไปก่อนเนาะสักช้อนโต๊ะหนึ่ง ขอหวานอีกนิดนึงแล้วกันค่ะ ตาลทรายแดงเป็นประมาณสองช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ขิงลงไปเลย ขิงกับกระเทียม
ไปเตรียมจานมาแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะใส่ให้คุณพ่อ อันนี้ต้มสามหัวนะคะเดี๋ยวแบ่งให้คุณพ่อหัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเก็บไว้ทานสองหัวนะ แต่ว่าเย็นนี้ว่าจะทำมาม่าเกาหลี อาจจะกินพรุ่งนี้ พอเดือดแล้วใส่ลงไปเลยใช่ป่ะ
ใส่ลงไปเลย
หม้อ
อันนี้เราใช้เวลาต้มไม่นานนะคะ ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเดี๋ยว เขาจะเละซะก่อน ต้มนานแล้วมันเละไม่อร่อย เยอะไปไหมเนี่ย
ไม่หรอเดี๋ยวใส่ไปมันก็
ไม่ชอบเศษๆอย่างเงี้ยเลยเนาะ เอาไปต้มซุปไหม
อืม
กินเป็นหัวหัวเยอะอร่อยกว่านะ เดี๋ยวที่เหลือนี้เอาไว้ให้พี่ปูต้มซุปนะคะ เราต้มแค่นี้พอ
ไม่เออเอาชิ้นนี้ต้มก็ได้เออชิ้นเนี้ยเออเผื่อพ่อชอบกินมันๆแล้วที่เหลือนี่ก็เดี๋ยวเอาไปไว้
แม่ เจนี่เหรอ เออ ก็ได้
ทำต้มยำทำแกงทำอะไรก็ได้เนาะเอาไว้ทำป่นก็ยังได้เลยเนาะเดี๋ยวเก็บก่อน
เอาไว้ต้มซุปเดี๋ยว
ประหยัดนะยุคประหยัดนะคะ
นี่เอ่อน้องจะใส่แครอทไปเลยนะคะ กับหัวไชเท้า พี่ปูฝาอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวปิดฝาตุ๋นเข้าไปสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ดูขั้นตอนต่อไปกัน อ่า เรามาดูกันนะคะ เมื่อสักครู่น้อยตุ๋นแซลมอนไปประมาณ ต้มแซลมอนไปประมาณ สิบนาที
สิบนาทีแต่ว่าผักยังไม่เปื่อยใช่ป่ะผักยังไม่นุ่ม
ยังก็จะเรา
เมื่อกี้ใส่ใส่ผักแข็งๆก่อนเมื่อกี้น้อยใส่ไอ้ตัวหัวไชเท้าไปก่อนนะคะเพราะว่ามันสุกยาก
จะมาใส่ celery นะคะ ไม่อยากให้ celery กับต้นหอมมันเละมากนะอืม
มันเละใช่ไหมอืม
ค่อยใส่
จริงๆถ้าเผื่อใครชอบรสจัดนี่คือใส่พริกแห้งไปด้วยก็ได้เนาะหรือว่าพริกสดเนาะอันนี้ทำให้คุณพ่อนะคะคุณพ่อไม่ทานเผ็ดเลยนะ
ได้
ก็ไม่ต้องใส่นะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับออกนิดนึงค่ะมันร้อนเกิน
<laughs> เดี๋ยวเป็นฝ้า
อืม อุ๊ย
ร้อน <laughs> ฝาหม้อ ใส่ใบนี้เข้าไปด้วย แต่ว่าพวกนี้เดี๋ยวน้อยจะเอาไว้โรยหน้านะ เวลามันเสร็จแล้ว
อ่างั้นก็ปิดฝาแล้วแล้วก็เคี่ยวต่อไปตุ๋นต่อไปอีกสักราวๆสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีเนาะ ไว้เดี๋ยวกลับมาดูกัน
เดี๋ยวพลิกพลิกพลิกหัวปลานิดหน่อย
ต้องพลิกด้วยเหรอ กลัวมันเละ
กลัวมันไม่สุก
อ๋อน่าจะสุกนะอ่ะลองพลิกก็ได้อ่ะ
มันหัวใหญ่ไหม
ระวัง เรื่องเอานั้นมาช่วยเอาเอาช้อนเอาทัพพีมาช่วย เออ
เออเหรอ
ตรงนั้นก็ได้ เอาตรงเมื่อกี้เนี่ยดีแล้วมันเหมาะสำหรับความร้อนเป็นซิลิโคน หรือตัวเองจะเอาที่คีบก็ได้มาพลิกก็ได้ที่คีบอ่ะหรือเอาตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ที่คีบมันจะเละกลัวมันเละ
อ่าเดี๋ยวน้องเขาจะกลับด้านอีกนะเพราะว่ามันหัวใหญ่กลัวจะไม่สุกนะคะ
ลุ้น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 
ทำเบาๆเร็วๆ
ดูสิไปด้านไหนดีด้านนี้ โอ้ยเละ ไม่ค่อยสวยเลย
อืมจริงๆไม่ต้องพลิกก็ได้มั้งมันสุกอยู่เพราะมันละอุไงเราปิดฝา
กลัวมันไม่สุก อ่ะอ่ะโอเค
โอเคงั้นอีกสิบห้าถึงยี่สิบนาทีมาดูอีกทีนะคะเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเอาฝามาปิดเลย ไว้กลับมาดูกันจ้า ยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะ กลับมาดูได้ที่พอดีเดี๋ยวจะตักให้คุณพ่อนะ
อืมได้ที่พอดีเลยค่ะ ปิดก่อนไหม หรือระวัง
อันนี้กำลังตักให้คุณพ่อนะคะ เออราดน้ำนิดหน่อยพอแล้ว เนี่ยค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมญี่ปุ่นนิดหน่อยเนาะ นี่ค่ะ อาหารกลางวันของคุณพ่อนะคะ หัวปลาแซลมอนนะคะ ต้มซีอิ๊ว ฝีมือน้อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปเสิร์ฟคุณพ่อก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะรวยๆเฮงๆนะ คิดดีทำดีแล้วก็คิดบวกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของพวกเรานะคะ ฝากให้ติด ฝากให้กดติดตามหรือว่ากด subscribe ให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย